โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรง
การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ภายใต้กรอบการส่งเสริมกิจกรรม ปปช.สพฐ.น้อย และดำเนินการดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมสร้างจิตสำนึกพลเมืองของโรงเรียนบ้านหนองอ้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1โรงเรียนบ้านหนองอ้อได้ดำเนินตามนโยบายรัฐบาล เพื่อผลักดันให้มีการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ ขับเคลื่อนด้วยโครงการที่เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนเริ่มดำเนินการโครงการสุจริตที่ต้องสร้างคุณธรรม มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน ประชุมคณะการทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันวางแผนวิเคราะห์การทำงาน มอบหมายหน้าที่ ทั้งในด้านการจัดทำหลักสูตร การจัดกิจกรรมโครงการเสริม และแผนงาน มีการนิเทศกำกับติดตามโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา จุดประสงค์ในการดำเนินโครงการ 1. เพื่อให้ครูมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างพลเมือง โรงเรียนบ้านหนองอ้อได้มีการประชุมเพื่อจัดทำหลักสูตรทุจริตศึกษา และขยายผลสู่การปฏิบัติ โดยมีมติทำร่วมบูรณาการในทุกรายวิชา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดำเนินการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยครูผู้สอน และจัดทำแผนการเรียนรู้ นำไปสู่การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการวัดประเมินผลโดยใช้เครื่องมือที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ 2. เพื่อให้ครูจัดกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง ให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง 5. มีจิตสาธารณะ คุณลักษณะข้อที่ 1 ทักษะกระบวนการคิด ได้แก่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองอ้อได้มีการจัดฐานทดลองวิทยาศาสตร์หลากหลายจุด เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เด็กได้เกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมประกวดชุดรีไซเคิล เพื่อให้เด็กได้เกิดกระบวนการคิดนำของเดิมกลับมาประยุกต์ใช้อีกครั้ง กิจกรรมอบรมหมอหมู่บ้าน ทางโรงเรียนบ้านหนองอ้อได้รับเกียรติจากอาสาสมัครกู้ภัย มาให้ความรู้ในการประถมพยาบาลเบื้องต้น ในเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผายปอด การดามแขนเพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดด้วยตนเอง ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงขึ้น นักเรียนจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการประถมพยาบาลด้วยตนเอง กิจกรรมฝึกงานฝึกอาชีพ โรงเรียนบ้านหนองอ้อได้รับเกียรติจากวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ ที่ได้นำวิทยากรมาให้ความรู้แนะนำอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิด ริเริ่มที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพได้ในอนาคต คุณลักษณะข้อที่ 2 มีวินัย นักเรียนมีจิตสำนึกในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อบังคับ กติกา ระเบียบวินัย กฎหมายของครอบครัว โรงเรียน สังคม และเสริมสร้างพัฒนาการคิด ครองสติปัญญาและอารมณ์ รู้จักการแก้ไขปัญหา ผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้า และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณลักษณะข้อที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองอ้อมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริตผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเลือกตั้งสภานักเรียนที่มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ และการแข่งขันกีฬาที่ฝึกให้นักเรียนเคารพในกฎกติกา คุณลักษณะข้อที่ 4 อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนมีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอประมาณ พอเพียง มีการวางแผนและเก็บออมเงิน ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ชีวิต ครอบครัว โรงเรียน สังคม มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คุณลักษณะข้อที่ 5 มีจิตสาธารณะ นักเรียนมีการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ไม่หวังผลตอบแทน เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โรงเรียน ชุมชน สังคม 1. นักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ มีการเก็บขยะภายในชุมชน บริเวณรอบโรงเรียนด้วยความเต็มใจ 2. นักเรียนมีจิตอาสามาช่วยเหลืองานโรงเรียน ปรับภูมิทัศน์ในสถานศึกษา 3. นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง